สวัสดีครับ Emperor YouTube Channel นะครับ การ์ดต้องไม่ตกนะครับ การ์ดต้องไม่ตกนะครับ ครับวันนี้เนี่ยเราด้วยมาตรการถึงแม้ว่าประเทศภาคภาครัฐเนี่ยจะเปิดเมืองแล้วนะครับ มีการเปิดเมืองหรือว่ามีการเปิดทางด้านกิจการไปกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แต่ว่าแน่นอนล่ะครับ ผมก็ยังย้ำและที่ที่ Emperor Group ในรวมเนี่ยก็ยังย้ำว่าที่นี่ยังไงก็การ์ดไม่ตกครับ เพื่อสุขภาพของของทางลูกค้าเพื่อสุขภาพของทางด้านพนักงาน แล้วก็ผู้บริหารในองค์กรนะครับ เราต้องการ์ดไม่ตกนะครับ วันนี้เราดีใจนะครับที่โรงพยาบาลอินเตอร์เมดนะครับ
อ่า
ไอ เอ็ม เอช อยู่จรัญใช่ไหมครับ
ครับผม
วันนี้จะมาทำการฉีดฆ่าเชื้อโรคร้ายนะครับ
ใช่ครับ
ทั้งทั่วโชว์รูมเลย ทั้งรถใหม่รถมือสอง ศูนย์บริการ ศูนย์ซ่อมสีตัวถัง แล้วก็รถนำเข้าของเรานะครับ รวมหมดใน Emperor Group นะครับวันนี้เราปกติแล้วเราใช้โรงพยาบาลอินเตอร์เมดอินเตอร์เมดนะครับ ในการที่จะตรวจสุขภาพประจำปีทุกปีอยู่แล้วกับโรงพยาบาลนี้นะครับเพื่อเป็นหลักประกันทางด้านความเป็นอยู่ของพนักงานของเรานะครับทุกทุกทุกปีใช่ไหมครับเรามีการตรวจสุขภาพนะครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับทุกปี
โอเคครับเดี๋ยวเรามาคุยกับเจ้าหน้าที่นะครับ ผู้บริหารของโรงพยาบาลอินเตอร์เมดนะครับสวัสดีครับน้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
น้องชื่ออะไรครับผม
ผมชื่อโตครับผม
น้องโตชื่อจริงชื่ออะไรฮะ
นราวุฒิชัยปัญหาครับผม
วันนี้มาทำอะไรให้พี่ครับ
วันนี้จะมาทำในเรื่องการพ่นยาฆ่าเชื้อโควิดครับผม
ดังๆเลยฮะอ่าครับ
โควิดครับผมใช่ตามที่เขาได้แจ้งมาเพราะผมทีมงานก็เลยมานี่เพื่อมาฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อตามจุดต่างๆที่ระหว่างพนักงานแล้วก็ลูกค้าที่เข้าถึงระหว่างจุดๆนั้นครับผมใช่
ครับ อ๋อครับ ครับ โอเคเยี่ยมมากเลยเป็นจุดประสงค์ของบริษัทด้วยนะครับแล้ววันนี้เอ่อแนะนำนิดนิดนึงว่าเราใช้น้ำยาอะไรและเครื่องยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ น้ำยาตัวนี้จะเป็นน้ำยาที่ส่งออกมาจากต่างประเทศอีกทีหนึ่งครับผมใช่คือเขาจะผลิตแบบ
พูดดังครับครับ อ๋อต่างประเทศเลยใช่ไหมฮะ เป็นโรงพยาบาลเลยนะฮะ
ใช่ครับเขาจะผลิตมาอีกทีนึงก็ส่งมาส่งมาฝั่งนี้ซึ่ง
ของน้องมาเอง ครับ ครับครับ
เขาไม่เปิดรายละเอียดให้พวกผมใช่
โอเคไม่เป็นไรฮะครับ
พวกผมก็มีหน้าที่มาฉีดก็คือมาฉีดตามจุดต่างๆใช่ครับผม
โอเคเดี๋ยวเด็กของเราต้องออกไปหมดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับต้องออกจากสถานที่แล้วก็พอพ่นเสร็จแล้วประมาณหนึ่งชั่วโมงครับผมถึงจะเข้ามาได้เข้ามาตั้งจุดต่างๆได้
อืม หนึ่งชั่วโมงเลยฮะ
ครับถ้าเอาชัวร์ๆก็คือหนึ่งชั่วโมงไปเลยครับผมใช่
โอ้โห
เพราะเชื้อมันจะได้กัดก่อนตามจุดต่าง
แล้วถ้าเข้ามาแล้วเราดมมันมีปัญหาอะไรไหมฮะ
ๆมันก็จะมีถ้าโดนตามผิวหนังใช่ไหมครับมันก็จะมีระคายเคืองบ้างเล็กน้อยใช่ครับ
อืม ก็ทำไงฮะ
ก็ กลับบ้านไปอาบน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับผมใช่ทำความสะอาดร่างกายให้เรียบร้อย
โอเค
ถ้าโดนระหว่างภาชนะอย่างจานช้อนแก้วเงี้ยก็ให้นำไปล้างก่อนครับผมใช่ค่อยมา
อืม โอเคครับ
นำมาบริโภคใช้อีกที
เรียกว่าฆ่าเชื้อโควิดกันจริงๆเลยอ่ะพูดง่ายๆนะฮะ
ใช่ก็คือฆ่าแบบตายไปเลยครับผม
นะครับ โอเค ก็ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราเน้นย้ำเดี๋ยวไปดูกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าตอนนี้เราอยู่ตรง
ครับ
ศูนย์ทุกจุดของเรานะฮะมีทั้งป้ายแดงมีทั้งรถใช้แล้วมีทั้ง service มีทั้งศูนย์ซ่อมสีตัวถังแล้วก็รถนำเข้าเดี๋ยววันนี้ขอบคุณทางโรงพยาบาลนะฮะที่มาดำเนินการให้กับเรานะครับเดี๋ยว
ขอบคุณครับ
ลุยกันเลยแล้วเดี๋ยวไปเห็นภาพกันเลยว่าเราทำจริงเราทำทุกอย่างเพื่อความปลอดภัยทางด้านโควิดของลูกค้าแล้วก็
ลุยไปเลยครับผม
บุคลากรบุคลากรทุกคนนะครับทุกชีวิตของ Emperor Group นะครับก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับติดติดตามชมเอ่อ Facebook ของเราที่ Nissan Emperor Nissan Intelligent Choice Emperor แล้วก็รถบ้านคุณชัยแล้วก็ Emperor คุณเอ่อ Import Car ด้วยนะครับแล้วก็กด แชร์ Subscribe ที่เราเลยครับ ชีวิตของท่าน มี เราคำนึงถึงชีวิตของท่านมากนะครับแล้วก็ให้ชีวิตของท่านมีความสุขมากๆแล้วก็ให้ท่านมีความสุขในการได้มาใช้บริการของ Emperor Group นะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราลุยกันเลยนะครับขอบคุณมากครับท่านครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผมลุยเลยครับผม ครับ